มันเริ่มตั้งแต่คืนวันพระใหญ่คราวนั้นเลย เราไม่เคยคิดว่าเรื่องพวกนี้มีจริงด้วยซ้ำ จนกระทั่งเสียงเคาะกระจกดังขึ้นกลางดึก แกรกแกรก พร้อมกลิ่นธูปเก่าๆโชยมา เราพยายามไม่สนใจ คิดว่าคงหูฝาดไปเองอะแต่มันมาอีกแล้ว คืนวันพระถัดไป คราวนี้เสียงเคาะมันชัดขึ้นมาก แถมเหมือนมีเงาตะคุ่มๆยืนอยู่นอกหน้าต่าง เรานอนไม่หลับเลย ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนวันพระมันจะมา เสียงเคาะเบาๆ กลิ่นธูปจางๆ แต่คืนวันพระล่าสุดมันไม่ใช่แค่เสียง เราเห็นเต็มสองตาเลย เงาดำทะมึนยืนอยู่ปลายเตียง เรากรี๊ดสุดเสียงลุกพรวดเปิดไฟ แต่ก็ไม่มีอะไร มันหายไปแล้ว แต่ความหลอนไม่เคยหายไปไหน ตอนนี้เรากลัววันพระยิ่งกว่าวันไหนเลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง